Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I
เอาแล้ว
รู้ไหม เจ้าต้องไปขอโทษเขา ขอโทษไม่ได้ เจ้าก็ต้องพิชิต
ฮะขอโทษใครเหรอครับ
ขอโทษกระต่ายดำ
ที่ผมไปเผลอเข้าบ้านเขาน่ะเหรอ
ใช่ เจ้าเหลือรู้ไหม เอาจริงว่ะเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอกนะ ความจริงเขาก็ไม่ได้เป็นปีศาจหรืออะไรหรอก แต่ว่าข้าเคยเป็นคนรู้จักเขามาก่อน เมื่อก่อนเขาเป็นคนดีมากเลย แต่อยู่ดีๆเขาเกิดอะไรก็ไม่รู้
อ้าว
เกิดอยากสร้างของขึ้นมาหรือสร้างบ้านสร้างอะไรพวกเนี้ย ของพวกเนี้ยเขาเป็นคนสร้างหมดแหละ แต่เจ้าน่ะ
โอ้โห
แต่เจ้าน่ะคนคนเดียวที่ทำอย่างนี้
ฮะ
เขาก็เลยไม่ชอบ
ผม
ก็เหมือนเด็กๆที่สร้างโมเดลไว้แล้วมีคนมาทำร้ายนั่นแหละ
อันนะเป็นใครเป็นผมอ่ะผมก็คงไม่ชอบให้ใครเข้าไปทำลายสิ่งที่ผมสร้างเหมือนกันก็คงต้องไปขอโทษเขา
ฮะ ตามเข้ามา
นะครับทำไมทำไมท่านถึงได้หัวเราะแปลกๆอย่างนั้นน่ะ
โดนเนี่ย
อ้าว
รู้สึกรัวๆอะไรไม่รู้
ผมรู้สึกระแวงอย่างไงบอกไม่ถูกแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
เจ้าลอยได้หรือยัง ฝึกลอยให้ได้ ลอยซะ
ลอยไม่ได้อ่ะเราเดินไปกันได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเจ้านี่มันกากจริงๆเลย ขนาดแบ่งพลังให้ตั้งครึ่งหนึ่งจนข้ารั่วแล้วเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ย
เอ้ยท่านนั่นมันอะไรอ่ะ
ตามเข้ามาแถวเนี้ยข้ารู้จักดี เพราะว่าก่อนที่เขาจะสร้างได้ขนาดเนี้ย เขาเคยวางแผนจะฆ่าไว้ก่อน มาเร็วไป โอ้ย
โอ้โห
ตามเข้ามาเนี่ยตามมาตามมาเราเจ้าจะขึ้นไปยังไงลองคิดดูสิ
ปีนเหรอ
เจ้าลองคิดดูสิว่าจะขึ้นไปยังไง
เอ้ยอึบอึบเอ้ยตกเดี๋ยวนะ
อู้เจ้าช่างโง่จริงๆเลย เอ้ยเจอแมวแป๊บนึง
เอ้าตก
เจ้านี่ช่างโง่ง่อยจริงๆไม่
อึบเอ้ยอีกหน่อย
เป็นโรคจิตฆ่าได้ไงยังไงเนี่ย
อีกนิดเอ้ยเอ้ยเออท่านอาจารย์ข้าขึ้นมาได้แล้ว
อ้ายน่าเบื่อจริงๆ
โอ้โห มันเหมือนมีเสาอะไรสักอย่างด้วยอ่ะ
อืมเจ้ากำลังคิดดูแล้วกัน
แล้วเหมือนกับประตูน้ำเหรอ
โอ้ โหว้าวว้าว
อ้าเออ วิเกือบไปแล้ว เอ้า มันมันไม่มีทางขึ้นนะท่าน มันเป็นประตูไอเนี่ย
เจ้าลองคิดดูแล้วกันว่าจะทำยังไง
ต้องปีนน้ำขึ้นไปเหรอ
นั่นแหละที่ข้าจะบอกเจ้ามาตลอด
โอ้ พวกท่านนี่ช่างขี้เล่นนะ หายใจไม่ออก เอ้ย
เจ้ารอข้าเป็นนึงข้าอยากได้แมวมากตอนนี้
อ้าว
ครับ
ขณะที่ข้ากำลังลำบาก ท่านกลับไปไล่จับแมว
แมวมันหายากมากเลยนะเจ้ารู้บ้างไหม แต่แถมกว่าจะได้มามันยากกว่า
ทำไมท่านถึงไม่สร้างลิฟต์หรืออะไรดีๆ ผมตกลงมาอีกแล้ว
ข้าถึงได้บอกไง เจ้าหัดลอยไว้ลอยไว้เคยทำบ้างไหม
งั้นท่านก็ลองชมผมบ้างสิ เดี๋ยวผมจะลอยให้ดู
ฮะ
เฮ้ยผมขึ้นมาได้แล้ว
เจ้าน่ะ ข้าว่าเจ้าก็ไม่ได้โง่อะไรหรอกนะ แค่ว่าเจ้าจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอ้ย กระโดดไม่ได้อ่ะ ท่านผมเจออะไรด้วยอ่ะ
หนีไปซะละ เอาละ เอามาหาเจ้าแล้ว
พวกเขาคือใครกันอ่ะ
ไหนเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะ ตามเข้ามาดิ เราต้องมาหา snowman ทับทาง เข้ามาเร็ว
ผมรู้สึกตัวชา
snowman
ผมขอดูท่านอยู่ห่างๆแล้วกัน
ท่าน snowman ข้าอยากรู้ว่า ถ้าจะไป เมืองอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่ กระต่ายดำอยู่ไปทางไหนเลย
อ๋อ ท่านคงหมายถึงเมืองเวหาใช่ไหมล่ะ
ทางนู้นนี่เอง
วิหารเทพอ่ะ ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คุณ
นั้นง่ายๆเลย ท่านลองหันหลังไปทางที่เจ้าทึมนั่นยืนอยู่สิ ฮะ เจ้าทึมไหน เจ้าทึมนั่นแหละ
ไอ้ขึ้นนั่นเหรอครับ
อ่ะ ใครวะ เจ้าจะเห็นใช่ไหม
ทำไม
มันเป็นทางขึ้นไป เจ้าลองกระโดดขึ้นไปตามทางเรื่อยๆ เมื่อเจ้าถึงจุดสูงสุด มันก็จะมีเส้นทางที่นำเจ้าไปสู่ วิหารเทพ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
แต่เจ้าจงระวังให้ดี อย่าตกเป็นอันขาด
อย่าเลยนะ
อย่าตกเป็นอันขาด ขาด ขาด ขาด
ครับครับ
ว่าตะกี้เขาพูดอะไรกันน่ะ
น่ากลัวชะมัดเลยไปเถอะ เขาบอกว่าให้พวกเรา ขึ้นไปอ้ายตกอือ โอ้หลุมเยอะเนี่ย
โอ้ ขึ้นไปทางนี้เหรอ
ทางนี้หรือเปล่าวะ
เอ้ย
ไม่ใช่หรอ
อ้า
นี่เขาว่าเจ้าก็ไม่ได้โง่อะไรนะ ขึ้นมาให้ได้สักทีเถอะขอร้อง
อ้า ปกติ ผมคงจะต้องตายไปแล้วนะเนี่ย สงสัยอาจจะเพราะว่าท่านได้ให้พลังกับผมไว้
เจ้ามานี่เร็วๆสิ
โอ้ ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้นะ
อยู่ไหน
ผมตกลงมาล่างสุดเลย
เจ้ากด spacebar สองครั้งเร็วๆ
เฮ้ย ผมกำลังจะลอยได้หรือเปล่า
เจ้าลองกดร้อยได้ดูสิ
เฮ้ย ผมทำได้แล้ว
มันลอยขึ้นมาสัก
โอ้โห
อันนี้หาค่ะอ่ะตรงนั้นเลยก็ได้มา
ผมลอยขึ้นไปได้แล้ว
มาตรงนี้
เอ้า เอ้า ท่าน ผมลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว
กดลงมาไป กด spacebar สองรอบ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ
spacebar สองรอบนี้ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยว ผม
ชิปเหรอ ใช่ไหม นั่นแหละลงมา ลงมามันจะปล่อยลงตัวมาเรื่อยๆสูงมากเลย ลงมาลงมาลงมา ลงมาอยู่ที่ตัวที่ข้านี่ ตามเข้ามาเนี่ย
โอ้เลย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 
ลงมาเร็ว
อ้าว และแล้วผมก็คงต้องกระโดดขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆเร็วสิ เจ้านี่มันชักช้าจริงๆ เร็วมาเร็ว
อ้า
งั้นข้าจะให้มนต์วิเศษเจ้าอีกข้อนึง
อ่ะ
เจ้าลองกด ที พี ชื่อข้าสิ
ฮะ
เจ้ามาหาข้าแล้วหรือยัง
ที พี แล้วก็ชื่อของท่านใช่ไหมคุณชาย เอ้ย
ออกไปละ
แล้วนี่มันอะไรอ่ะ
นี่ ตรงนี้มันมีหนังสืออยู่เจ้าลองมาอ่านสิ ข้าอ่านไม่ได้หรอกต้องเป็นคนที่โดนคำสาปเท่านั้นถึงจะอ่านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยต้องใช้พลังพิเศษอีกแล้ว
อ๋อในทีนั่นแหละ อ่านดู
แล้วก็เอาอันนี้ด้วย มันคืออะไรไม่รู้ ข้ามองไม่เห็นเลย แต่รู้สึก เหมือนเห็นลางๆ มันบอกเอาไว้ว่า ให้เราเดินไปตามเส้นทาง นั่งรถไฟแห่งกาลเวลา ไปตามเส้นทาง ผ่านป่าแห่งความตาย แล้วเราก็ต้อง ไปตามเส้นทางน้ำ ก็จะเจอกับวิหารเทพ แต่กว่าเราจะไปถึง เราจะต้องเจออุปสรรคมากมาย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ คงจะเกี่ยวข้องกับอันนี้ละมั้ง
เจ้าอย่าเพิ่งมานะ ข้าบอกแล้วนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปกันเลยไหม
เจ้ารอข้าก่อน เจ้ารีบ
งั้นระหว่างนั้นผมจะลองฝึกบินอีกทีนึงแล้วกัน
ข้าจะไปละไปละ
อ้าว
อ๋อ อ๋อ
มันคือเสียงอะไรกัน
เจ้านี่มันจะช้าจริงข้าถึงเลย จะถึงครึ่งทาง
อ้าว
เร็ว
อ๋อ โอ้โห มันเป็นทางรถไฟเหรอเนี่ย
เจ้ามันกากไว้ทำไมมันมันชักช้าอย่างนี้
โอ้
ช้ามากมากเลย
ผมรู้สึกสับสนทิศทางมาก
ถ้าหากเราไม่มองเจ้ายังไม่เจอ
โอ้โห
ข้าเห็นเจ้าอยู่ริบๆนู่นน่ะ
ว่าแต่ท่าน คุณกระต่ายดำเป็นคนยังไงเหรอ